จะไปไหนอ่ะ
ว่าจะไปเรียนแต่งหน้าดำน้ำดูปะการังปลูกป่า นวดสปา เรียนมวยไทย เรียนกายกรรม เรียนกีตาร์เรียนถ่ายรูป
ไปช่วยพระทำบุญไปดิสนีย์แลนด์ขายโทรโข่งจัดบ้านกวาดบ้านอาบน้ำดูปะการังส่องสัตว์
ไปนะ
เยอะนะ
สวัสดีครับพบกับผมนะครับแกนจ้ากับรายการ POP โฆษณ์รายการที่จะนำทุกท่านนะไปล้วงลึกถึงแวดวงโฆษณานะฮะว่ามันมีขั้นตอนกระบวนการยังไง มีไอเดียความคิดอะไรปิ๊ดๆที่ทำให้เขาสร้างสรรค์โฆษณาขึ้นมาได้นะครับ วันนี้เราจั่วหัวกันแบบแปลกๆนิดนึง เมื่อกี้เห็นไปแล้วใช่ป่ะอย่างกับบ้าหอบฟางคุ้นๆป่ะมันคือโฆษณาที่เราจะไป most wanted กันในวันนี้นะฮะนั่นคือโฆษณาเมืองไทย Smile Club ของเมืองไทยประกันชีวิตนั่นเองอันนั้นแน่เคยดูเปล่า เพราะฉะนั้นในช่วง most wanted ในวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะไปถามความเห็นของคนแถวๆนี้กันดีกว่าว่าเขารู้สึกยังไงเขาเคยดูโฆษณาตัวนี้กันบ้างหรือเปล่า แล้วเขารู้สึกว่าอยากทำกิจกรรมอะไรในโฆษณานี้บ้าง หรือว่าบางทีเขาอาจจะอยากทำขนมทำเบเกอรี่อะไรอย่างเงี้ย นะเหมือนร้านนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ร้านนี้ไม่ได้ต้องซื้อ ไม่ซื้อด้วยวันนี้ไม่มีตังค์ไม่ได้พกตังค์มาใช้ชีวิตหลักหน่วย ไปแล้วเดี๋ยวไป most wanted กัน
เยอะ
เยอะเยอะ
เยอะเยอะนะ
ก็ชอบตั้งแต่แบบคำพูดที่บอกว่าไปดำน้ำไปดูปะการังอะไรอย่างเงี้ยหนูชอบ
ก็หลากหลายดี ถ้าเกิดว่าถ้าจะเลือกให้เลือกไปสถานที่หนึ่งใช่ไหมคะหนูอยากจะเลือกไปดำน้ำอะค่ะ
ตลกตรงที่ใส่ชุดเยอะๆอย่างเงี้ยครับ รู้สึกดีนะครับ มีความคิดสร้างสรรค์ดีครับ อยากทำเยอะนะครับ ว่ายน้ำตีกอล์ฟอะไรพวกเนี้ย
ไปเหมือนที่เขาบอกเลยค่ะทุกอย่าง เยอะนะ
ก็หลากหลายความเห็นกันเลยนะฮะสำหรับเมื่อกี้เราได้ไป most wanted คนทั่วๆไปแถวๆนี้กันมาแล้วนะครับเขาก็อยากทำกิจกรรมโน่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย สำหรับช่วงหน้านะฮะเดี๋ยวเราจะได้ไปรู้กันนะครับถึงกระบวนการและขั้นตอนนะฮะเพราะว่าเราจะไปคุยกับทีมครีเอทีฟที่เป็นคนคิดสร้างสรรค์หนังโฆษณาตัวนี้ขึ้นมา นั่นก็คือทีมครีเอทีฟ JWT นั่นเอง เดี๋ยวเราก็ได้รู้กันนะฮะว่าเขามีไอเดียอะไรยังไงนะฮะในการเริ่มต้นทำหนังโฆษณาตัวนี้ แต่ก่อนที่เราจะไปพบกับพี่ๆ JWT นะฮะเดี๋ยวมีอะไรบางอย่างจะให้ดูกัน เรียกว่าเป็นน้ำจิ้มเล็กๆ น้อยๆแล้วกันนะจะอะไรยังไงเลยเดี๋ยวลองไปดูกันเลย
ทำไรอะดูรูปที่เราไปเที่ยวไง ใครอะ เฮ้ย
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 เยอะ
เมื่อกี้ช่วงแรกนะฮะเราไป Most Wanted กันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เกี่ยวกับหนังโฆษณาเมืองไทย Smile Club นะครับ และในช่วงนี้เดี๋ยวเราจะบุกไปสัมภาษณ์พี่ๆทีมงาน Creative Agency นะฮะที่มีชื่อว่า JWT นะครับ ซึ่งเป็นคนที่สร้างสรรค์โฆษณาตัวนี้ขึ้นมานะครับ รายละเอียดอะไรจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปคุยกันกับพี่เขาเลยดีกว่านะจ๊ะ ครับตอนนี้นะฮะเราก็มาอยู่กับพี่ๆทีมครีเอทีฟของ JWT นะครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่ครับ
สวัสดีครับ
ยังไงรบกวนแนะนำตัวพร้อมกับตำแหน่งที่ทำด้วยครับพี่
ค่ะ
เริ่มจาก Lady First เลยครับพี่
ค่ะ ชื่อจุลลิตาสิริมหาราชนะคะ เป็นตำแหน่ง Account Manager ค่ะ
กล้องไหนครับ โอเค ผมชื่อโอ๊คครับฤทธิชัยพานิชเจริญครับ เป็น Copywriter Creative ครับ
ครับ ชื่อฟ้าครับ อาไดครับผม
ทีนี้มาถามถึงเรื่องของที่มาที่ไปดีกว่าครับ เริ่มต้นได้ยังไงครับทำไมถึงได้มาทำผลิตภาพยนตร์โฆษณาชุดนี้ครับ
ค่ะ ก็คือจริงๆ แล้วทาง JWT เนี่ยก็ได้รับผิดชอบในส่วนของโฆษณาของเมืองไทยประกันชีวิตเนี่ยมานานหลายปีแล้วเหมือนกัน แล้วก็จนมาถึงตัวเมื่อตอนต้นปีนะคะ ที่ค่อนข้างจะเป็นกระแสมากๆ ก็คือตัวที่เป็นพี่แอ๊ดออกมาโบกแท็กซี่ แล้วก็พูดกิจกรรมเยอะนู่นนี่นะคะ แล้วก็จากตัวนั้นเนี่ยเราก็ได้รับโจทย์ ซึ่งก็คือโจทย์ค่อนข้างใกล้เคียงกับเดิม แต่ว่ามี add เพิ่มเติมมาเป็นหนังเรื่องนี้เรื่องปัจจุบันนี้ค่ะ
ฮะแล้วคราวนี้โจทย์แรกที่ได้รับจากลูกค้านี่คืออะไรอะครับสำหรับตัวหนังโฆษณาตัวนี้
ค่ะ ก็คือจะพูดเรื่องกิจกรรมที่เยอะนะคะแต่ว่าภายใต้คอนเซ็ปต์ช็อปชิมชิลแล้วก็เหมือนจะต้องแนะนำพรีเซนเตอร์คนใหม่ของทาง
ครับ
Smile Club ก็คือริทกับกัน the Star ด้วยค่ะ
ก็คือตาม character คือเพอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นิสัยเขาอ่ะ
เป็นคน
ใช่
กันเอง
กันเอง
ค่ะ แล้วก็ริทก็จะทะเล้น
ใช่
สนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
เบื่อไหมพี่
แล้วไปไหนอ่ะ
ก็ไปดำน้ำเรียนแต่งหน้า นั่งสมาธิ ชิมอาหาร Family Camp ดูคอนเสิร์ต ไหว้พระ เที่ยวเมืองไทย เที่ยวเมืองนอก แรลลี่ ช้อปปิ้ง ดูละครเวที เรียนทำขนม ดูทอล์กโชว์
ช็อปชิมชิล
ไป
กับ
เมืองไทยประกันชีวิต
แล้วสำหรับคอนเซปต์หลักของตัวหนังโฆษณาของเมืองไทย Smile Club นี่คืออะไรครับพี่
คือกิจกรรมของเมืองไทย Smile Club เนี่ยคอนเซปต์ก็มีอยู่อย่างเดียวคือมันเยอะ มันเยอะมาก คือคราวที่แล้วเราก็เล่าไอ้ความเยอะเนี่ยด้วย ด้วยการพูด dialogue ใช่ไหมฮะ
ครับ
ปีนี้เนี่ยเราก็ยังคงเล่าคอนเซปต์เดิมคือเยอะ บวกกับ ช็อปชิมชิล ของเราด้วยแต่ว่าเราจะไม่เล่าเหมือนเดิมแล้วเพราะว่าเล่าเหมือนเดิมก็คงจะไม่ชอบกันเนาะใช่ไหม ก็เลย หาวิธีคิดว่าทำยังไงมันถึงจะเยอะได้อีกโดยที่ไม่ต้องพูดเนี่ยฮะคือคอนเซปต์
ก็เลยออกมาเป็นคอนเซ็ปต์ตัวนี้
คือไปไหนก็เจอ
อืม
ลูกค้าเมืองไทยของเรา
อ๋อ
กิจกรรมมันเยอะจัด
ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่อยากแบบเฉลยแบบเป๊ะๆเพราะว่ามันเป็นหนังที่อารมณ์ขันมากก็คืออยากให้ตอนแรกเนี่ยหลอกคนดูนิดนึงว่าแบบ เฮ้ยมันคือใครวะ
อารมณ์มันแบบภาพถ่ายติดวิญญาณอะไรประมาณนั้นนะพี่
มาทุกที่มาทุกที่แบบไปยังไงก็เจอมันเฮี้ยนขนาดนี้เลยหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คุยมาแล้วทางทีมทางก๊อปปี้แล้วก็คุยกับผู้กำกับอะไรเงี้ยก็คุยกันว่าแบบเราต้องเป็นอารมณ์อย่างนี้เสียง sound มาช่วยให้มันดูแบบลึกลับนิดหน่อยอะไร
เอะอะพังพังพังตลอดใช่ไหมพี่
ใช่ แล้วค่อยมา เฉลยอีกทีหนึ่งว่ามันคือ
เขาคือลูกค้าเมืองไทยเราไปเที่ยวเนี่ยเราก็มักจะถ่ายรูปใช่ไหมฮะ ไปถ่ายรูปเราลองคิดว่าคุณจุคุณโอ๊คคุณฟ้า คุณพิธีกร
ครับแกนครับพี่
ครับคุณแกนไปถ่ายรูปมาแล้วก็เอารูปมาแชร์กันใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
แชร์กันปุ๊บเฮ้ยมันเจอผู้ชายคนหนึ่งอยู่ตลอดเลยว่ะ สมมตินะฮะนี่เรานี่แฟนเรา นี่ใครวะ ใช่ไหม เฮ้ยคนนี้กูก็เจอ
อ๋อ
เฮ้ยกูก็เจอเหมือนกันเฮ้ยใครวะใคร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  ทุกคนก็นึก กลับไปถึง TVC เรื่องเก่า อ๋อคือพี่แอ๊ด นั่นนะฮะคือ ที่มาของ ความคิดทั้งหมดว่าใครกันที่ทุกคนที่ไปเที่ยวมาต่างที่ต่างกรรมต่างวาระกันเนี่ยเจอตลอด แล้วก็มีพรีเซนเตอร์ brand ambassador ของเราเนี่ยมาตอบว่าอ๋อเพราะเขาเป็นลูกค้าเมืองไทย Smile Club กิจกรรมมันก็เลยเยอะ
ครับ
ไปทุกที่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำไรอ่ะ ดูรูปที่เราไปเที่ยวไง
ใครอ่ะ
เฮ้ย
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 เยอะ เพราะเขาเป็นสมาชิกเมืองไทย Smile Club กิจกรรมมันก็เลยเยอะ
ในส่วนของกิจกรรมของ เมืองไทย Smile Club นี่ก็คือพวกนี้ทั้งหมดที่พูดมานี่คือกิจกรรมจริงๆที่เขาจะมีให้เลยใช่ป่ะครับ
ใช่ค่ะใช่ซึ่งจริงๆมีเยอะกว่านี้ด้วยนี่คือเลือกมาบางส่วน
คือถ้าเรามีเวลาสักชั่วโมงหนึ่งนะฮะเราอาจจะพูดกิจกรรมได้หมดนะฮะกิจกรรมมันเยอะมากฮะเราก็เลยคัดอันที่คนชอบไปอะไรเงี้ยฮะ
ครับแล้วคือตัวนี้ที่คัดมานี่แบบมัน ก็คือต้องให้มันเกี่ยวกับว่ามันต้องคล้องจองกันหรือว่าอะไรอย่างนี้ แบบในเวลาพูดแบบทำให้มัน flow ให้มันไหลอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็คือจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้จงใจให้มันคล้องจองกันมากนะคือไม่งั้นมันจะเหมือนกร
อืม ไปไปเรื่อยเลยใช่ป่ะครับพี่
เหมือนกันนะ
มันเป็นจังหวะของการพูดมากก่ว่า
เออ ใช
กิจกรรมที่พี่บอกว่ามันเยอะๆเนี่ยพี่จำได้หมดป่ะพี่
อืมก็ น่าจะได้สักประมาณ 73.45%นะครับ
อืมเป็นตัวเลขที่ละเอียดมากเลยครับพี่ จุดทศนิยมจะเยอะหน่อยอ๋อนี่จำได้มากกว่าเอาขอลองไล่ดูได้ป่ะครับพี่
46ละ
ไปเรียนแต่งหน้านั่งสมาธิดำน้ำปลูกปะการังทำอาหารนวดสปาดำนาดูดิสนีย์ออนไอซ์แรลลี่ตีกอล์ฟล่องเรือส่องสัตว์ดูงิ้วดูละครเวทีดูคอนเสิร์ตทำขนมเที่ยวตลาดน้ำทัวร์ เยอะฮะจำไม่ได้มันเยอะจริงๆนะครับ
ครับ อืมคือเยอะกว่านี้อีกใช่ป่ะครับแต่เมื่อกี้ก็ปาเข้าไป20กว่าแล้วนะพี่
ครับ คือจริงๆอะผมเป็นคนความจำดีมากเลยนะแต่ว่ากิจกรรมมันเยอะมากไงฮะผมเลยจำไม่ได้
อืมครับ อ๋อ ครับ แน่
พี่แอ๊ด พี่จะไปไหนเนี่ย
อ๋อ ว่าจะไปเรียนแต่งหน้า นั่งสมาธิ ดำน้ำปลูกปะการังทำอาหารนวดสปาปลูกป่า ดำนาดูดิสนีย์ไนท์แรลลี่ตีกอล์ฟล่องเรือส่องสัตว์ช้อปปิ้งดูงิ้วดูละครเวทีดูคอนเสิร์ตดินเนอร์ทำขนมจัดดอกไม้ที่ตลาดน้ำเรียนถ่ายรูปดูกายกรรมชมเมืองเก่าเข้าสัมมนาทัวร์ธรรมะเรียนเต้นแล้วก็ร้องเพลง ไปก่อนนะ
เยอะเนอะ
เยอะ
กิจกรรมมันเยอะ เพราะเมืองไทย Smile Club เป็นต้นตำรับกิจกรรมความสุขของคนหัวคิดทันสมัย จากเมืองไทยประกันชีวิต
แล้วทีนี้ในส่วนของเรื่อง storyboard บ้างดีกว่าครับพี่
คือโจทย์เนี่ยฮะก็คือตอนแรกเนี่ยมันเหมือนว่าหลังจากที่ออก Success ไอตัวแรกออกไปพี่แอดออกไปเนี่ยมันแบบลูกค้าหรือคนดูทั่วไปเนี่ยมีความแบบดิจิตอลของ ภาพของน้าแอดเข้าไปในหัว
อืม
ภาพของการพูดกิจกรรมเยอะ ภาพการเล่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคราวนี้เนี่ยพอมาถึงภาคต่อมาเนี่ยเรามีการใช้พรีเซนเตอร์เข้าไปในงานด้วยฮะแล้วก็อยากจะมีเรื่องของกิจกรรมเยอะเหมือนเดิมจุดพูดกิจกรรมเยอะแล้วก็อยากที่จะใช้น้าแอดเข้าไปด้วย
อืม ครับ อืม
คราวนี้เวอร์ชั่นที่มัน แบ่งออกมาก็จะแบ่งตามความสำคัญของเช่นอาจจะมีฤทธิ์กับการเข้ามาในเรื่องราวบ้างหน่อยอย่างเช่นตัว15วิ
ขอเสริมเพื่อนนิดนึงนะฮะก็คือว่า2เวอร์ชันนี้มันจะทำหน้าที่ต่างกันครับ
ครับ
เวอร์ชัน30 วิของเราเนี่ย
ครับ
เราทำหน้าที่ support ว่า กิจกรรมเราเนี่ยมันได้เห็นจริงๆว่าเขาได้ไปจริงๆคือเป็น tangible support คือจับต้องได้
อืม
ว่าเขาได้ไปถึงที่นั่นจริงลูกค้าเราได้ไปเที่ยวที่นี่จริงๆที่นี่จริงๆอยู่ตามรูปต่างๆใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
โฆษณาตัวนี้จะตอบโจทย์ตัวนี้คือว่าลูกค้าเราได้ไปเยอะจริงๆนะใช่ไหมฮะ
อืม
ส่วน15วิตัวที่2เนี่ย ตัวที่มีฤทธิ์กับการ
ครับ
พูดชวนนะฮะ
อืม
อันเนี้ยคือมันจะตอบโจทย์เรื่อง brand ambassador คนใหม่คือฤทธิ์กับืการเข้ามาว่าเขาจะมาชวนเราไปเที่ยว
อ ม ครับ
ว่าแบบ มานะ ได้เจอผมหรือมากับผม
อืม
อะไรเงี้ยครับ
ช็อปชิมชิล
ไป
กับ
เมืองไทยประกันชีวิต
คราวนี้มาพูดถึงขั้นตอนของการ production มากดีกว่าครับอย่างเช่นแบบไอตอนที่แบบพาพี่แอ๊ดไปที่ต่างๆในรูปอะไรอย่างเงี้ยฮะอันนี้คือไปจริงๆใช่ไหมครับ
ไปจริงๆครับ
ไปจริงครับ
ครับคือเป็นกิจกรรมตามที่พูดไปใน ของก๊อปปี้แรกอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะครับอ๋อ
คือทางเมืองไทยประกันชีวิตเนี่ยเขาก็ไม่หยุดคือเขาก็มีกิจกรรมเพิ่มขึ้นทุกปี
ครับ
ใช่ไหมฮะบางอันเขาก็มีอันใหม่เข้ามาอันไหนอัปเดตอันไหนคนชอบอันไหนที่คนน่าจะชอบเขาก็จะเพิ่มขึ้นมา
อืม
อย่างเช่นที่เราเห็นในหนังก็มีไปกินอาหารทะเล
อืม
หรือว่าปีนี้มีพาไปชิม เหมือนแบบร้านไหนอร่อยอย่างเงี้ยเขาก็จะพาไปชิม
อืม อ๋อก็คือเป็นกิจกรรมใหม่ที่เขาเพิ่มเข้ามาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ใช่หรืออย่างเรื่องที่แล้วที่เราไม่ได้พูดคืออย่างการช็อปอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็จะเห็นบางภาพเนี่ยพี่แอ๊ดของเราก็ไปช้อปปิ้งตามที่ต่างๆใช่ไหมฮะ
อืม
มันก็จะมีการ support สิ่งที่หนังปีที่แล้วไม่ได้มีด้วย
ครับ
ครับ
ใครอะ
ผู้กำกับก็เป็นคนเดิมจากที่ทำ
ครับ
คราวที่แล้วก็คือพี่ต่อธนนชัยอะฮะก็น่าจะทราบรู้จักกัน
อ๋อครับผม
คือเขาก็เก่งเหมือนเดิมฮะ
อืม
ก็มี อินพุตดีๆการกำกับตัวแสดงที่ไม่มีใครเหมือนสไตล์เขาอะไรเงี้ยครับ
อืม แล้วในส่วนของ character ของพี่แอ๊ดนี่ก็คือวางไว้แล้วว่าต้องเป็นคนนี้หรือเปล่าครับ
ก็อันนี้ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่เป็นหนังเวอร์ชันแรกอะฮะที่พูดเยอะๆอะครับ
ฮะ อืม
คือก็ต้องขอบคุณทางทีมงานฟีโนเขาด้วยฮะฟีโนมิน่าว่าคือตอนแรกก็คิดเหมือนกันว่าใครที่จะมาพูด dialogue นี้แล้วมันถึงจะ
อืม
ตลก
ครับ
อะไรเงี้ยครับทางผู้กำกับเขาก็ไปทำการบ้านมา คือถ้าเราดูเฉพาะ dialogue อย่างเดียวอะฮะถ้าคนทั่วไปอ่านอะมันจะเป็นแบบไปเรียนแต่งหน้านั่งสมาธิดำน้ำปลูกปะการังดุนหานวดสปาอย่างเงี้ยจะไม่ตลก
อืม
พี่ต่อเขาก็ได้ไปทำการบ้านมาว่า ใครวะที่จะพูด dialogue ยาวๆแบบเนี้ยแล้วตลก
อืม
เขาก็ไปทำการบ้านมาว่ามันต้องเป็นผู้ชายอายุสัก40หนวดหนวดหน้าตาจริงจังต้องนิ่งๆถ้าคนหน้าไม่นิ่งพูด dialogue นี้ก็ไม่ตลก
อืม ครับ
พี่ต่อเขาก็ไป casting มาจนเจอ พี่คนเนี้ยคือเป็นหนังเรื่องเดียวที่เล่นแข็งแล้วแม่งโคตรดี
ดี
ไม่เล่นไง
เอ้ยแล้วมันดีมากอะฮะเล่นแข็งแล้วมันดีมากอะ
ครับ
พี่แอ๊ด พี่จะไปไหนเนี่ย
อ๋อ ว่าจะไปเรียนแต่งหน้านั่งสมาธิดำน้ำปลูกปะการังทำอาหารนวดสปาปลูกป่าดำนาดูดิจิทัลไนท์แรลลี่ตีกอล์ฟล่องเรือส่องสัตว์ช้อปปิ้งดูงิ้วดูละครเวทีดูคอนเสิร์ตดินเนอร์ทำขนมจัดดอกไม้ที่ตลาดน้ำเรียนถ่ายรูปดูกายกรรมชมเมืองเก่าเข้าสัมมนาทัวร์ธรรมะเรียนเต้นแล้วก็ร้องเพลง ไปก่อนนะ
เยอะเนอะ
เยอะ
ตอนที่ถ่ายโฆษณาพี่แอ๊ดพูดแล้วมันเหมือนกันทุกรอบอะครับ
จริงๆแล้วเคล็ดลับของเราเนี่ยฮะ
ครับ
มันคือ การที่ เราเขียนให้เขาอ่านเลยครับ
อ๋อ
<laughs> ก็โชว์อย่างเงี้ยฮะแล้วเขาก็อ่าน
อ๋ออันนี้คือเบื้องหลังที่จริงพี่แอ๊ดก็ปลาทองเหมือนกัน ผมคิดว่าเขาจำได้เนี่ยอ๋อก็คือให้เขาดูอยู่ข้างหลังเลยใช่ป่ะครับ
ครับ ครับ ใช่ฮะก็คือเขียน คือ
อืม
ทาง ผู้กำกับเขาก็คิดวิธีมาแล้วว่าวิธีการอย่างนี้แหละถึงจะได้หน้านิ่งๆตายๆ
อ๋อในส่วนของตัวหนังโฆษณาตัวนี้นี่แบบมีกระแสแบบว่าเป็นเรื่องของการที่แบบว่า มีคนมีนักเรียนที่แบบว่านักศึกษาที่ทำที่เรียนเกี่ยวกับด้านโฆษณาอะไรเงี้ยเอาไปล้อเลียนเอาไปอะไรอย่างเงี้ยด้วยอย่างเงี้ย
มันเป็นอะไรที่พูดยาก
ต้องให้แอด
ต้องให้แก้
คือพอมันมีหนังเรื่องนี้ออกไปเนี่ยมันก็จะมีกระแสทั้งแบบถ่ายเลียนแบบอย่างงู้นอย่างนี้มีวิธีการพูดที่เลียนแบบคนทักเฮ้ยไปไหนอ่ะเฮ้ยโอ๊คไปไหนอ่ะ
อืม
ไปไหนอะ
ก็จะมีการแบบไปดำน้ำดูปะการังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อบัลลังก์อ๋อ ครับ
พอมันมีการแบบอันนี้พูดขึ้นมันก็มีการแบบเลียนแบบกันจังหวะการพูดคราวนี้ก็มีแบบ Facebook ของน้าแอ๊ดปลอมขึ้นมาใน อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือมีการ
แฟนเพจ
แฟนเพจน้าแอ๊ดดังไปไหนก็จะมีแบบคนทักขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
คือพี่แอ๊ดในเรื่องฮะเขาเล่าให้ฟังตอนที่ เขาใช้ชีวิตประจำวันหลังจากที่ เล่นโฆษณาฮะ
อืม
คือก็มีคนจำเขาได้ก็มาขอถ่ายรูปเขาอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ตอนที่เอาเขาไปถ่ายตามที่ต่างๆพวกที่อยู่ในรูปอะฮะ
อืมอืมครับ
ก็มีเด็กมาขอถ่ายรูปกับเขาอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมก็ดังไปแล้วตอนนี้
เป็นเซเลบไปแล้ว
ดังมากฮะ
ผมสังเกตเห็นหลายๆตัวแล้วของเมืองไทยประกันชีวิตเนี่ยส่วนใหญ่จะเน้นเป็นเรื่องของแบบความขบขันซะเป็นส่วนใหญ่อะไรเงี้ยฮะอันนี้คือเป็นตัวคอนเซปต์หลักด้วยหรือเปล่าครับหรือว่าเป็นสิ่งที่แบบว่าลูกค้าเขาต้องการ
ก็จริงๆแล้วเมืองไทยประกันชีวิตแบรนด์ personality ของเขาก็คือเป็น คนอารมณ์ดีหัวคิดทันสมัยอยู่แล้วฮะ
อืม ครับ
ทุกอย่างทุกโฆษณาที่ออกไปของเราก็จะสะท้อนภาพนี้ออกไปด้วย
เบื่อไหมพี่
แล้วไปไหนอ่ะ
ก็ไปดำน้ำเรียนแต่งหน้า นั่งสมาธิ ชิมอาหาร Family Camp ดูคอนเสิร์ต ไหว้พระ เที่ยวเมืองไทย เที่ยวเมืองนอก แรลลี่ ช้อปปิ้ง ดูละครเวที เรียนทำขนม ดูทอล์กโชว์
คือที่แกนถามพี่ว่าเอ้ยทำไมงานมันถึงได้ออกมามีคนยอมรับขนาดนี้ใช่ไหม
ครับ
คือพี่ต้องบอกก่อนว่างานครีเอทีฟที่ดีเนี่ย มันต้องมาจาก strategy ของ marketing ที่ดีก่อน
อืม
คือ เมืองไทยประกันชีวิตหรือเมืองไทย Smile Club เองเนี่ยเขามี strategy ที่ดีอยู่แล้ว
ครับ
งานครีเอทีฟที่ดีเนี่ยไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลยว่าถ้า strategy เขาไม่ดี อันนี้คือ strategy เขาดีอยู่แล้วคือเขาเยอะเขาชัดเจน
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
พอเขาเยอะเขาชัดเจนเนี่ยพวกพี่ก็เลยคิดง่าย
อืมทำงานง่าย
ใช่ทำงานง่าย แล้วงานที่ดีไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอนถ้าไม่เกิดจากความ เด็ดเดี่ยวในการซื้องานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
คือความกล้าของ Marketing
อืม ครับ
ของ vision อะไรเงี้ยเป็นสิ่งสำคัญ
อืมก็คือเป็นเรื่องของความเด็ดขาดของตัวลูกค้าด้วยใช่ป่ะครับ
ใช่คือ ใช่ฮะคือไม่ใช่ว่า เอเจนซี่เท่านั้นที่ทำ มีส่วนร่วมที่ทำให้งานดี
อืม
ตัวลูกค้าเองก็มีส่วนเป็นอย่างมาก
อืมก็คือเรียกว่าจะประสบความสำเร็จหรือไม่สำเร็จนี่มันก็คือทั้งสองฝ่ายมันต้องเอื้อกันใช่ป่ะครับพี่
ใช่ครับ
ครับก็ได้ความรู้คู่สาระและความไร้สาระจากตัวพิธีกร ไปก็เยอะแยะมากมายก็ยังไงก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากนะครับวันนี้มาให้ความกระจ่างเกี่ยวกับตัวภาพยนตร์โฆษณาชุดนี้นะครับก็ขอบคุณมากครับขอบคุณรอบสองครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณรอบที่สามครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เอาละครับก็เรียกว่าพูดคุยกันไปอย่างหมดเปลือกแล้วนะฮะสำหรับทีมงาน JWT นะครับผู้รังสรรค์โฆษณา ชุดเมืองไทย Smile Club ไปนะครับแหมก็เรียกว่าอย่างที่พี่เขาบอกไว้นะฮะการทำงานไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ต้องอาศัยการร่วมมือของทุกฝ่ายนะฮะอย่างเช่นในเรื่องของการทำงานโฆษณาก็เหมือนกันเหมือนที่พี่เขาบอกนะฮะจะมาพึ่งแต่ทีมครีเอทีฟอย่างเดียวมันก็ไม่ได้นะครับในส่วนของลูกค้าก็ต้องเข้าใจด้วยแล้วก็สำหรับทางลูกค้าของเมืองไทย Smile Club นะฮะก็ เป็นลูกค้าที่น่ารักแล้วก็เข้าใจในตัวงานทำให้ได้ตัวผลงานเจ๋งๆออกมาให้เราได้ดูกัน